เพราะฉะนั้นผู้เดินตามจะเสื่อมจะดีจะเลวอะไรเราก็โยมก็อย่าไปสนใจเลยเอาตัวรอดจากความตายดีกว่านะเพราะเวลาในชีวิตเหลือไม่เยอะ นะเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ เพราะถ้าไปมัวสนใจเรื่องของโลกคนนั้นดีคนนี้เลวคนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อิจฉาริษยากันอาฆาตพยาบาทกัน ก็พอดีตายฟรี นะ ก็เลยมาบอกว่าเออ เราอย่าไปมัวสนใจเรื่องโลกธรรมเลย นะ อ่าใครก็จะดีจะเลวอะไรก็ไม่เป็นไร นะวันนี้เรามีคำพระศาสดาให้ศึกษาแล้วก็ศึกษาคำศาสดา เราจะได้เป็นผู้เดินตามที่ดี นะ ผู้ชาย มาศึกษาคำศาสดาก็เป็นอุบาสกที่ดี ผู้หญิงมาศึกษาคำศาสดาก็เป็นอุบาสิกาที่ดี ภิกขุมาศึกษาคำศาสดาแล้วปฏิบัติดีตรงควรชอบตามคำของพระองค์ ก็เป็นภิกขุในธรรมวินัยที่ดี ภิกขุณีก็เหมือนกัน นะ แล้วเราก็ขยาย คนดี ขยายเนื้อหาที่ดีที่ถูกต้องออกไป ส่วนใครจะไม่ดี เราก็สันเลขธรรมไป สันเลขธรรมคือเห็นใครเขา พยาบาทเราจะไม่พยาบาทเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียนเห็นเขาพูดคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดนะ ยกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านจะหนีโอ้อวดมายาเราจะไม่ทำ ไม่ไปว่าเขาก็ปล่อยเขา อยู่ใครอยู่มันไปใช่ไหมอ่าดีไหมล่ะเราก็ไม่ทุกข์ไง ไม่งั้นโยมก็จะมีความทุกข์เอ๊ะคนโน้นเลวทำยังไงดีสังคมเป็นอย่างโน้นอย่างนี้กลับมาที่ตัวเรา ทุกคนจะต้องกลับมาที่ตัวเราว่าเราฝึกตนให้เป็นคนดีจบแล้ว สังคมก็ประกอบด้วยหนึ่งหน่วย คือหนึ่งบุคคล จากหนึ่งบุคคลขึ้นเป็นสองคนสามคนสี่คนห้าคนสิบคนร้อยคนพันคนแสนคนก็คือเรียกว่าเป็นสังคม พระศาสดาจะสอนสังคมให้ดีเนี่ยท่านบอกฝึกตนให้ดี ดังนั้นคนในสังคมมุ่งฝึกตนเอง นะ เห็นแก่ตัวด้วยการฝึกตัวเอง นะจะเรียกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้แต่การเห็นแก่ตัวแบบนี้ นะจะทำให้สังคมดี นะ เรามาฝึกตนบางคนบอกเห็นแก่ตัวฝึกแต่ตนเองทำไมไม่รู้จักฝึกคนอื่น นะอ่าบางคนเขามองพุทธศาสนาเห็นแก่ตัว นะมุ่งเอาตัวรอดคนเดียวเท่านั้น นะ การมุ่งฝึกตนนั่นแหละเป็นการพาคนอื่นรอดไปด้วย คนอื่นไม่ต้องเดือดร้อนเพราะเรา นะเวลาโยมโกรธใครแล้วโยมฝึกตนอืมเราระงับความโกรธคนอื่นไม่ต้องเดือดร้อนเพราะโยมใช่ไหมอ่า เวลาโยม อยากจะได้ของใครเราก็อืมระงับความอยากไม่เอาความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่ดี เราก็ฝึกตน อืม คนอื่นก็ไม่ต้อง เดือดร้อนเสียทรัพย์สินเข้าของเงินทองเพราะเราเห็นนะขโมยก็ไม่มีฆ่ากันก็ไม่มี ประพฤติผิดในกามก็ไม่มีโกหกก็ไม่มี ดื่มสุราก็ไม่มีมีความสุขไหมโอ้โหสังคมมีแต่ความสุข ปัญหาเรื่องราวในหนังสือพิมพ์จะหมดหายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งจริงไหมนี่แหละนะ เพราะนั้นเรามุ่งฝึกตนเองดีกว่า นะ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับสังคมก็มีแต่เรื่องปวดหัวเนาะ อืมมีแต่เรื่องต้อง อ่า ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก นะไม่ดี ไม่มีประโยชน์ <coughs> กลายเป็นนิสัยเป็นความเคยชิน นะ ก่อภพก่อชาติทำให้ ชรามรณะเกิดขึ้นก็แก้ปัญหาความแก่เจ็บตายไม่ได้ นะ เพราะนั้นเข้าใจหลักการไหม อ่าหลักการแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอก ก็เลยมานั่งสมาธิกันเงียบๆดูลมหายใจเข้าออกเจริญอานาปานสติกัน เพราะพระพุทธเจ้าสรรเสริญอานาปานสติ ตัวพระองค์เองก็ เจริญอานาปานสติ เราก็เลยเจริญอานาปานสติด้วย